อย่าบังคับกายอย่าบังคับใจแต่ดูกายอย่างที่กายเป็นดูใจอย่างที่ใจเป็น ตรงนี้แหละแล้วเราจะเห็นนะ กายนี้คือตัวทุกข์ กายนี้ไม่ใช่ตัวดีตัววิเศษ ร่างกายนี้เป็นตัวทุกข์นะ จิตใจก็เป็นตัวทุกข์อย่างนี้เรียกว่าเราเห็นทุกข์แล้ว พอเราเห็นว่ากายก็ทุกข์ใจก็ทุกข์เนี่ยวัฏฏะมันจะหลอกเราต่อไปไม่ได้ นะเพราะมันจะเห็นความจริงแล้วว่ากายนี้ทุกข์ใจนี้ทุกข์ นะที่พระพุทธเจ้าสอนเราให้รู้กายรู้ใจ ทำสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่มันก็เรื่องกายเรื่องใจทั้งนั้นแหละนะพยายามมารู้เพื่อให้เห็นความจริง ว่ากายนี้มันเป็นตัวทุกข์นะจิตนี้มันเป็นตัวทุกข์นะ พอเห็นตามความเป็นจริงมันจะเบื่อหน่ายพอเบื่อหน่ายมันจะคลายความยึดถือพอคลายความยึดถือแล้วมันจะหลุดพ้นนะหลุดพ้นเราก็รู้ว่ามันหลุดพ้นแล้ว นะ เนี่ยใจมันเดินในเส้นนี้นะ เราจะเห็นทุกข์เห็นโทษของวัฏฏะนะ วัฏฏะมีทุกข์มีโทษมีภัยร้ายแรงที่สุดคือปิดบังไม่ให้เราเห็นทุกข์ นะ พระพุทธเจ้าสอนการเจริญสติปัฏฐานให้เราเนี่ยเพื่อให้เราเห็นทุกข์ มันเป็นการย้อนสอนของวัฏฏะเลยนะ งั้นเราจะเกิดวิวัฏฏะ เกิดการหลุดออกไปเหนือวัฏฏะ วัฏฏะกับวิวัฏฏะตรงข้ามกัน วัฏฏะ ก็เวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆบางคนก็ว่าวัฏฏะคือการเวียนว่ายตายเกิดมันก็ถูกเหมือนกันนะ แต่ว่ามันละเอียดนะ วัฏฏะหยาบๆเพราะตอนนี้เป็นคน นะชาติต่อไปเป็นแมวอะไรเงี้ยวัฏฏะ แต่วัฏฏะที่ละเอียดเนี่ยหมุนอยู่ในใจเรานี่เองหมุนจีจีจีอยู่ตลอดเวลานะ พวกเราที่ภาวนาที่เรียนดูจิตดูใจกับหลวงพ่อเนี่ยใครเคยเห็น วัฏฏะที่หมุนอยู่กลางอกบ้าง มีไหม เห็นความไหวยิบยับยิบยับอยู่ในอกอ่ะใครเคยเห็นบ้างยกมือซิมีไหม นะ มีไหมมีไหม ไปเทศบางที่นะ1,000 คนเขาก็ยก800 คน นะ <laughs> ที่นี่มีน้อยนะบางทีเรียนหลายตำรามากจับอะไรไม่ได้นะ ถ้าเรียนให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปไม่นานก็จับได้นะ อย่างพวกที่เรียนกับหลวงพ่อนะเรียนเอาจริงเอาจังนะไม่นานอ่ะไม่จะเห็นนะ วัฏฏะไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย วัฏฏะหมุนอยู่กลางอกนี่เองนะ หมุนหมุนหมุนไปนะเดี๋ยวก็เหวี่ยงสุขขึ้นมาหมุนไปเดี๋ยวก็เหวี่ยงทุกข์ขึ้นมานะเดี๋ยวก็เหวี่ยงกุศลขึ้นมาเดี๋ยวก็โลภโกรธหลงอะไรก็ผุดผุดขึ้นมาเรื่อย พอมันปรุงนะสภาวะธรรมขึ้นมาแล้วสภาวะธรรมก็มาครอบงำจิตใจอีกทีนะ เนี่ยนี่ถ้าเรารู้ทันเห็นวัฏฏะมันหมุนอยู่ตรงนี้นะ ถึงจุดที่จิตมีปัญญาอย่างถ่องแท้นะ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งอย่างถ่องแท้ว่าคือตัวทุกข์ พอจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งว่าจิตนี้คือตัวทุกข์เท่านั้นเองวัฏฏะกลางอกเราเนี่ยถล่มลงทันทีเลยนะ การเวียนว่ายตายเกิดจะไม่มีอีกแล้วถ้าวัฏฏะตัวนี้ไม่มีนะวัฏฏะข้างนอกก็ไม่มีนะ เพราะไอ้จิตนี้เองหมุนอยู่นี้เอง นะมันผลิตปฏิสนธิจิตขึ้นมานะ ผลิตปฏิสนธิจิตขึ้นมา มันก็ไปเกิดในภพภูมิใหม่วัฏฏะก็ยาวไปนะ งั้นจริงๆการข้ามวัฏฏะเนี่ย ไม่ได้ข้ามแบบ ชาตินี้เป็นอย่างนี้ชาตินี้เป็นอย่างนี้ไอ้นั่นไหลตามวัฏฏะไปเรื่อยๆ ถ้าจะข้ามวัฏฏะจริงๆถล่มมันลงที่จิตนี้เองนะ วัฏฏะตัวจริงหมุนอยู่ที่จิตนี้เอง เมื่อไรที่เห็นนะ จะรู้เลยว่า มันปรุงความทุกข์ขึ้นมาตลอดเวลานะกระทั่งความสุขที่มันปรุงขึ้นมาเนี่ยจิตเราเป็นผู้รู้อย่างแท้จริงนะความสุขที่มันปรุงขึ้นมาจากกลางอกเราเนี่ย มันเป็นภาระ นะ ใครเคยภาวนาแล้วเห็นว่า อารมณ์ทั้งหลายเป็นภาระบ้างมีไหมยกมือซิ นะสุขทุกข์ดีชั่วเป็นภาระของจิตใจยกมือซิยกสูงๆหน่อย ชักเยอะแล้วอันนี้หลวงพ่อลดระดับการถามลงแล้วนะ <laughs> ถ้าเห็นตรงนี้ได้ก็เรียกว่าเริ่มเห็นแล้วนะเริ่มเห็นทุกข์แล้ว ตรงที่เป็นภาระรู้สึกไหมเป็นทุกข์ ตื่นเช้ามารู้สึกไหมร่างกายนี้เต็มไปด้วยภาระ ตื่นเช้ามาทำอะไรบ้าง บิดขี้เกียจ ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ อาบน้ำแปรงฟัน สระผมอะไรเงี้ย มีผมก็ต้องหวีผมเซ็ตผมทรงโน้นทรงนี้ทรงอย่างหลวงพ่อสบายที่สุดเลยนะลองดู แล้วเราจะรู้เลยว่าโง่แบกเส้นผมหนักๆอยู่ตั้งนานแล้ว พวกผู้หญิงนะถ้าใจเด็ดลองดูอย่างหลวงพ่อเนี่ย ไอ้โควิดอะไรนั่นน่ะเกาะยาก นะอย่างของเราเนี่ยเกาะง่ายนะ กระทั่งเส้นผมนะก็มีภาระตั้งเยอะแล้วใช่ไหมจะต้องสระผมนะต้องเป่าให้แห้งนะแล้วใส่แชมพูใส่ ครีมใส่อะไรเยอะแยะเลยใช่ไหม เนี่ยภาระนะ ลองคิดดูตั้งแต่หัวถึงเท้าเราเนี่ยมีภาระเท่าไหร่ นะตั้งแต่หัวถึงเท้ามีภาระเท่าไหร่ วันหนึ่งอาบน้ำกี่ครั้ง ใครไม่อาบบ้าง3 วันครั้งมีไหมอ๋อมีเหมือนกันนะใจเด็ดมากที่ยกมือนะ คนข้างๆตกใจนะ เมื่อก่อนมีเพลงนะ หนาวๆเนี่ยทางอีสานเขามีเพลง7 วันอาบน้ำหนเดียวนะ เนี่ย อาบน้ำเป็นภาระไหม บางคนบอกเป็นการพักผ่อนอาบน้ำนะ ก็ไม่มีงานอื่นทำมาสิถ้ามีงานอื่นต้องทำอีกนะอาบน้ำนานๆไม่ได้หรอกต้องรีบลุกลี้ลุกลนนะ นี่เป็นภาระไหม บางวันไม่กลุ้มไหม บางวันไม่เลิกกลุ้มไหม ไหม แค่เรื่องก็เป็นภาระนะ ปวดอือปวดฉี่หิวข้าวเป็นภาระใช่ไหม หิวข้าวเป็นภาระยังไงบ้าง ต้องไปทำงานหาเงินมาซื้อข้าวใช่ไหมต้องเดินไปซื้อต้องมากินต้องมาเคี้ยวต้องมาย่อยนะเสร็จแล้วก็ขับถ่ายเนี่ยวงจร ถ้าเรามีสติอยู่ในร่างกายเราเนี่ย เราจะเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยภาระ นะ เรามาดูจิตใจเราก็เต็มไปด้วยภาระ ทำไมเราอยาก มีความสุขรู้สึกไหมพวกเราอยากมีความสุข เราก็ดิ้นรนนะเพื่อจะให้จิตใจมีความสุข นะดิ้นรน ไปดูหนังไปฟังเพลงไปเที่ยวไปทำอย่างโน้นไปทำอย่างนี้ไปต่างประเทศ หวังว่าจะมีความสุข จีบสาวสักคนหนึ่งหวังว่ามีแฟนสวยๆแล้วจะมีความสุขบางคนไม่ดูตัวเองเลยนะ คิดว่าจะต้องหาแฟนสวยๆตัวเองดูไม่ได้เลยนะสตังค์ก็ไม่มีอะไรเงี้ยไม่มีอะไรดึงดูดเลย นะเนี่ยอยากได้ความสุขเราไปดูให้ดีเถอะใจเราเนี่ยหิวความสุขอยู่ตลอดเวลา นะมันอยากมีความสุขบางคนอยากเป็นนายกนะบางคนอยากเป็นประธานาธิบดีอยากอย่างโน้นอยากอย่างเนี้ย ล้วนแต่อยากมีความสุขลึกลงไปคืออยากมีความสุขอยากไม่ทุกข์นะมันอยากอยู่แค่นี้แหละวันวันหนึ่ง นะไปดูหนังก็หวังว่าจะมีความสุขไปหาของอร่อยกินก็หวังว่าจะมีความสุข งั้นสิ่งที่เราติดอกติดใจก็คือความสุขนั่นเองนะแสวงหาไม่เลิกหรอก นี่แต่ถ้าเราหัดมาภาวนานะอย่างที่หลวงพ่อสอนนะ ในที่พระพุทธเจ้าท่านวางหลักไว้ให้นะ คือดู เวทนานุปัสสนานะดูความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น หลวงพ่อแนะนำให้ดูในจิตนะ เวทนาในกายเนี่ยจะดูได้ดีต้องทรงฌาน ถ้าเวทนาในกายเราดูด้วยใจของคนไม่มีฌานอย่างเนี้ยเดี๋ยวก็สติแตกมันเห็นทุกข์มากเลยมันทนไม่ไหวนะแต่ถ้าเวทนาในใจเราจะเห็นนะใจเดี๋ยวก็สุขใจเดี๋ยวก็ทุกข์นะเฝ้ารู้เฝ้าดูไป ดิ้นรนนะแสวงหาอะไรต่ออะไรมาแทบตายเพื่อจะได้ความสุขในใจมาแวบเดียว นะพอได้ความสุขแวบเดียวความสุขก็หายไป ใจก็ต้องหิวความสุขก็ดิ้นรนต่อไปอีก ใครเล่นแชร์บ้างมีไหม เดี๋ยวนี้ยังมีการเล่นแชร์อยู่ไหม สมัยก่อนมีการเล่นแชร์หลวงพ่อไม่เล่นนะ แต่เห็นคนอื่นเขาเล่นนะ เวลาเล่นแชร์เนี่ย ถึงเดือนก็เอาเงินไปให้เขาเขาเรียกอะไรนะเท้า หรือเท้า <laughs> นะไปให้เท้านะ เอาเงินไปให้เขานะ ใจเขาไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่อ่ะ กลัวมันหนีไปเดี๋ยวมันเชิดเงินหนีไปนะ และไอ้คนนี้มันเปียได้มันจะหนีหรือเปล่าอะไรเงี้ยใจนะไม่ได้มีความสุขจริงอ่ะนะ หรือว่าเรากลัวคนอื่นมันจะเปียแล้วหนีนะเราชิงเปียไว้ก่อนเลยนะเดือนแรกเราเอาไว้ก่อนเลยนะ ได้เงินมามีความสุขไหมได้เงินก้อนมามีความสุขนะพอถึงเวลาที่จะต้องจ่ายอีก10 เดือนเนี้ยหน้ามืดเลยใช่ไหม ความสุขสั้นนิดเดียวไปดูให้ดีเถอะความสุขสั้นนิดเดียวนะแต่ความทุกข์นี่ยาวนาน เนี่ยพอเรามีสติรู้อย่างนี้นะเราจะรู้เลยว่าไอ้ที่เราหิวความสุขเนี่ยโง่จริงๆ กว่าเราจะได้ความสุขแต่ละอย่างมานะเหน็ดเหนื่อยแทบตายมีภาระแทบตาย จะจีบสาวสักคนนะกว่าจะได้มาเป็นเมียเราเนี่ยเหนื่อยแทบแย่นะทีต้องแกล้งทำเป็นสุภาพบุรุษทั้งที่เป็นมหาโจร นะ ต้องวางฟอร์มทำให้ดูดีผู้หญิงก็เหมือนกันแหละอย่ามาหัวเราะเลยนะ <laughs> มันก็พอๆกันแหละนะ มันก็หลอกกันไปหลอกกันมา ผู้หญิงจำไว้อย่างนะ ถ้าเราเห็นว่าผู้ชายคนนี้นิสัยยังไงนะ อย่าไปคิดนะว่าแต่งกับเราแล้วมันจะเปลี่ยน หมื่นปีมันก็ไม่เปลี่ยน อย่าคิดว่าตัวเองเก่งจะไปเปลี่ยนนิสัยสันดานที่ไม่ดีของผู้ชายได้นะ ส่วนผู้ชายก็อย่างโง่นะ ผู้หญิงแหมหวานจ๋อยเลยอย่านึกว่ามันจะหวานทั้งชาตินะมันเปลี่ยน รักษาไว้ไม่ได้นะสั่งให้มันไม่เปลี่ยนไม่ได้นะส่วนผู้ชายเนี่ยสั่งให้เปลี่ยนไม่ได้นะไม่เหมือนกันหรอกสังเกตเอา เราไปดูสิ เราอยากมีเมียนะเราก็ทุกข์ตั้งเยอะนะเพื่อได้เมียมา แต่ถัดจากนั้นเราก็ทุกข์ว่าทำไงมันจะไปสักทีนะมันก็ทุกข์ต่อไปอีกนะเราจะได้ไปหาเมียใหม่อย่างเงี้ย มีลูกไม่มีลูกก็เที่ยวไปบนนะ บนหลวงพ่อบนหลวงปู่ จำไว้นะอยากมีลูกอย่าไปบนพระนะ พระช่วยให้มีลูกไม่ได้หรอกนะไปบนหมอ นะไปหาหมอ เนี่ยมีลูกมานะเลี้ยงก็กลุ้มใจนะกลัวเป็นโน่นเป็นนี่เป็นห่วงสารพัดเลย โตขึ้นจะโง่หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะเราโง่นะ ลูกมันจะจีเนียสอะไรขึ้นมานะเนี่ยมันมีแต่ทุกข์นะมีแต่กังวล จะคบเพื่อนดีหรือไม่ดีเห็นไหม มีอะไรก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นจำไว้เลยนะเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกนะ เรามีอะไรเราก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นแหละ เนี่ยถ้าเรามีสติอยู่ที่กายที่ใจเราจะรู้เลยว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นตลอดเวลานะความทุกข์เนี่ยมันอยู่ในใจเราตลอดเลย ที่เราดิ้นรนหาความสุขนะความสุขอยู่แวบเดียวก็หายไปแล้วเราก็ต้องดิ้นอีกดิ้นอีกก็ทุกข์อีก เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะสุดท้ายปัญญามันจะเกิด ปัญญามันมี3ขั้นนะปัญญาขั้นแรกเนี่ยที่เป็นพระโสดาบันเนี่ย มันจะเห็นความจริงว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวเรานะนี่เป็นปัญญาขั้นที่1นะ เรียกมีปัญญาเบื้องต้น ปัญญาขั้นกลางเนี่ยจะเห็นว่า กายนี้นอกจากไม่ใช่ตัวเราแล้วมันเป็นตัวทุกข์นะพอเห็นกายเป็นตัวทุกข์จะปล่อยวางกายได้ อันนี้เป็นภูมิธรรมของพระอนาคามี แล้วการปฏิบัติในขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะรวมลงที่จิตที่เดียวเลยตัววัฏฏะที่หมุนอยู่กลางอกนี่แหละจะมาเห็นตัวนี้เลยนะ พอเราเห็นตัวนี้นะเราจะรู้เลยความทุกข์เกิดขึ้นตลอดเวลาความสุขก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งนะกุศลทั้งหลายก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งนะไม่ใช่ความสุขหรอกนะ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นมีแต่ภาระทั้งนั้นเลย แล้วก็ต่อไปปัญญามันแทงตลอดลงไปที่จิตนะ ตัวจิตเนี่ยคือตัวทุกข์นี่จะเห็นว่าตัวจิตคือตัวทุกข์ พอเห็นว่าตัวจิตคือตัวทุกข์นะจิตจะปล่อยวางจิต เมื่อจิตปล่อยวางจิตแล้วจิตจะไม่ยึดถือขันธ์ห้าจิตจะไม่ยึดถือโลกทั้งโลกนะ ปล่อยที่จิตดวงเดียวนี่เอง ถ้ายึดที่จิตดวงเดียวนะก็จะยึดขันธ์ห้ายึดโลกทั้งโลกได้นะ ค่อยๆสังเกตไป นี่แหละถ้าเราเห็นภัยในวัฏฏะนะเรามีสติอยู่กับกายอยู่กับใจเรื่อยๆเราจะเห็นภัย มันมีแต่ทุกข์มันมีแต่โทษอยู่ตลอดเวลานะ หาความสุขอะไรไม่ได้เลย ยากไปไหม ถ้าใจลอยก็ไม่เห็น แล้วรู้สึกตัวบ่อยๆแล้วเราจะเห็น นั่งอยู่นี่ทุกข์ไหม ใครเห็นบ้างว่าที่นั่งอยู่นี่ทุกข์ เห็นไหมยกมือซิยกมือซิโอ้ยกเยอะเลยเพราะนี้ข้อสอบข้อที่หนึ่งแล้ว นะ ลดลงมาถึงปฐมต้นแล้วนะ <laughs> ถ้ายังไม่ยกอีกต้องเริ่มเรียนกรรมฐานกันใหม่แล้วนะ นั่งอยู่สิแล้วอย่ากระตุกกระดิกนะทุกข์ไม่ทุกข์เดี๋ยวเดียวก็เห็นแล้ว นั่ง ทำไมเราต้องกระดุกกระดิก เรากระดุกกระดิกเพื่อหนีทุกข์นะ อย่างมันเมื่อยใช่ไหม สบายนะเอาสบายไปเดี๋ยวเดียวเมื่อยอีกแล้วขยับข้างนี้นะ เนี่ย งั้นจริงๆร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่ยากที่จะเห็น แต่มันไม่ยอมเห็น มันอยากเห็นรูปข้างนอกอยากฟังเสียงข้างนอกอยากได้กลิ่นได้รสอยากได้สัมผัสข้างนอก อยากคิดนึกอะไรเลอะเลอะเทอะเทอะไปนะ มันก็เลยไม่เห็นร่างกายตัวเองไม่เห็นจิตใจตัวเอง มีกายลืมกายมีใจลืมใจก็เลยไม่สามารถเห็นความจริงของกายว่ามันคือตัวทุกข์ไม่สามารถเห็นความจริงของจิตใจว่ามันคือตัวทุกข์นะวัฏฏะหลอกเราด้วยวิธีนี้นะหลอกเราด้วยการพาเราหลง หลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสทั้งหลายนะ พระพุทธเจ้าท่านก็ใช้คำว่าพวกนี้ เป็นบ่วงของมารนะเป็นเครื่องมือของมาร ในการที่จะจับเราไว้ในวัฏฏะนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรทั้งหลายเนี่ย นะเป็นเครื่องผูกมัดเราไว้ในโลก นี่เราพยายามมาเรียนรู้แทนที่จะหลงไปดูรูปหลงไปฟังเสียง ย้อนมาดูกายย้อนมาดูใจ วันหนึ่งก็จะเห็นหรอกกายนี้ใจนี้ เป็นของไม่เที่ยงกายนี้ใจนี้ถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา กายนี้ใจนี้สั่งมันไม่ได้บังคับมันไม่ได้ อย่างสั่งว่าอย่าป่วยสั่งไม่ได้ สั่งว่าอย่าแก่สั่งไม่ได้สั่งว่าอย่าตายสั่งไม่ได้ อย่าหิวอย่าหนาวอย่าร้อน อย่าปวดเมื่อยนะอย่าปวดอืออย่าปวดฉี่ สั่งไม่ได้ สั่งไม่ได้ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยๆจะได้เห็นความจริงของร่างกาย นะแล้วก็พอเข้าใจความจริงของกายถ่องแท้นะจิตมันก็จะเลื่อนยศขึ้นไปนะเลื่อนระดับขึ้นไป จะเข้ามาที่จิต นะ เข้ามาที่จิต แต่ว่าการปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องสั่งตัวเองว่ารู้แต่กายนะ สติระลึกรู้กายก็รู้ไป สติระลึกรู้จิตก็รู้ไป ไม่ต้องเลือก จิตมันเลือกของมันเองว่ามันจะรู้กายหรือมันจะรู้จิต นะคอยพยายามรู้สึกตัวเรื่อยๆรู้จักใจลอยไหม ใครไม่รู้จักว่าใจลอยเป็นไงยกมือซิมีไหม ถ้าไม่รู้จักใจลอยติดลบนะ ไม่ได้คะแนนละอันนี้ถ้าใจลอยก็ไม่รู้จักติดลบละ รู้ตัวไว้เลย โอกาสที่จะไปอบายนั้นสูงมาก เพราะใจมันเต็มไปด้วยโมหะ ใจหลงใจเพลิดเพลิน ใจที่หลงไปเป็นใจที่มีโมหะ พอมีโมหะไปกระทบอารมณ์อีกนะสติก็ไม่มีราคะก็เกิด มีโมหะอยู่ไปกระทบอารมณ์บางทีโทสะก็เกิด ไอ้ตัวหลงนี่แหละตัวหัวโจกเลยของกิเลสนะตัวร้ายเลย งั้นเราพยายามรู้สึกตัว หายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัว ยืนเดินนั่งนอนรู้สึกตัวนะมีสุขก็รู้สึกตัวมีทุกข์ก็รู้สึกตัว นะเฉยๆก็รู้สึกตัว มีโลภก็รู้สึกตัวโกรธก็รู้สึกตัวนะใจลอยไปก็รู้สึกตัวรู้ทันไป รู้ทันสภาวะ ที่มันมีที่มันเป็นนะรู้บ่อยๆรู้เนืองๆแล้วต่อไป จิตมันจะจำสภาวะได้แม่นพอมันใจลอยปุ๊บมันจะรู้สึกขึ้นเองเลยนะ พยายามฝึกรู้สึกตัวไว้นะ พอรู้สึกตัวได้แล้วทำยังไง บางคนช่วยมากนะบอกหลวงพ่อประโมทสอนให้รู้สึกตัวอยู่เฉยๆแค่นี้พอแล้ว ฟังแล้วอยากเบิร์ดกะโหลกมากเลยนะ รู้สึกตัวเป็นจุดตั้งต้น นะเป็นขั้นที่หนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าจะรู้สึกตัวทำอะไร รู้สึกกายตามที่กายเป็นรู้สึกใจตามที่ใจเป็นนะ คอยรู้สึกกายรู้สึกใจไป เรารู้สึกกายอย่างที่กายเป็นกายเป็นอะไร กายเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา รู้สึกจิตอย่างที่จิตเป็นจิตเป็นอะไรเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พอเห็นอย่างถ่องแท้เนี่ย ใจเราจะวาง เห็นความจริงของกายเมื่อไหร่ก็วางกายเห็นความจริงของจิตเมื่อไหร่ก็วางจิต พอวางแล้วคราวนี้จิตเราจะแปลสภาพเป็นธรรมล้วนๆเลย จิตจะกลายเป็นธรรมะนะเป็นธรรมล้วนๆเลย ครูบาอาจารย์บางองค์อย่างหลวงตามหาบัวท่านเรียกธรรมธาตุ อย่างพวกเรามีจิตเนี่ยจิตของเรามีจุดมีดวงมีต่อมนะ มีที่ตั้งมีการไปมีการมามีจุติมีอุบัตินะสารพัดจะ มีความปรุงแต่งมีสุขมีทุกข์มีดีมีชั่วนะ นี่พอเราภาวนาจนปล่อยวางจิตตัวนี้ลงไปแล้วเนี่ย มันจะถึงธาตุรู้นะธาตุรู้เนี่ย มันบริสุทธิ์หมดจดนะ ไม่มีจุดไม่มีดวงไม่มีที่ตั้งไม่มีการไปไม่มีการมานะ สว่างไสวอยู่อย่างนั้นนะ มีความสุขนะ จะเข้าใจคำว่านิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานว่างว่างจากอะไร ว่างจากขันธ์ นะว่างจากตัวตน ว่างจากกิเลสว่างจากความปรุงแต่งว่างจากความยึดถือนะ ไม่ใช่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยเป็นมิจฉาทิฏฐินะ แล้วก็ไม่ใช่มีอยู่ นะไม่ใช่มีอยู่แบบถาวร นะบางทีก็คิดนะว่านิพพานแล้วเนี่ย ตายแล้วจิตออกจากร่างไปอยู่ในโลกของพระนิพพานอันนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐินะ เป็นมิจฉาทิฏฐินิพพานเป็นโลกโลกหนึ่งอันนั้นมิจฉาทิฏฐิเต็มร้อยเหมือนกัน เป็นเรียกว่าสัสสตทิฏฐิ เห็นว่ามีถาวร จริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่มันเป็นยังไง เอาไว้ลิ้มรสด้วยตนเอง นะ เอากันบ้านไปทำไหม เพื่อวันหนึ่งจะได้ลิ้มรส พบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้ พบจิตให้ทำลายจิต จึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ตัวที่ไปสัมผัสพระนิพพานนั้นตัวที่บริสุทธิ์นั่นเอง ตัวที่บริสุทธิ์คือตัวที่สิ้นตัณหา นะสภาวะที่สิ้นตัณหาเพราะงั้นถ้าจะถามว่านิพพาน มีหน้าตาเป็นไงนิพพานมีลักษณะสันติ สงบ นิพพานคือสภาวะที่สิ้นตัณหาสิ้นอยาก ถ้าตราบใดที่ใจเรายังอยากอยู่ จะไม่เจอนิพพาน แล้วทำไมใจอยาก เพราะใจไม่รู้ความจริงของกายไม่รู้ความจริงของใจ เราเห็นว่ากายนี้เป็นของดี นะจิตใจนี้เป็นของดีเรารู้สึกอย่างนี้นะเนี่ยวัฏฏะมันหลอกเรา ทั้งที่กายเป็นตัวทุกข์ใจเป็นตัวทุกข์แต่เราไม่เห็นนะ เราถูกหลอก เราคิดว่ามันเป็นของดี พยายามดูนะให้เห็นของจริง แล้ววันหนึ่งจะเจอของ ที่เป็นความจริงอย่างแท้จริงเลยนะค่อยๆฝึกไปทุกวันทุกวันนะภาคเพียร ขั้นต้นถือศีลห้าไว้ก่อน ขอห้าข้อเท่านั้น นะการถือศีลห้า สำหรับฆราวาสเนี่ยยาก นะยอมรับว่ายาก พระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยว่าปุถุชนนะพวกฆราวาสอะไรพวกนี้ ถือศีลห้าให้บริสุทธิ์หมดจด เหมือนหอยสังที่ขัดไว้ดีแล้ว ยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราพลาดพลั้งผิดศีลเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ ถ้ารู้สึกปฏิบัติมานานแล้วไม่ผิดศีลเลยเนี่ยสำรวจตัวเองหน่อยว่าผิดศีลแล้วไม่รู้หรือเปล่านะ บางที ไม่โกหกใครเลยนะแต่เล่นไลน์ทั้งวันเลย ไลน์เล่นไลน์เล่นเฟซกดไลค์กดแชร์ เนี่ย มุสาวาท เพ้อเจ้อ เพียงแต่ไม่พูดให้คนอื่นเขาได้ยินเท่านั้นนะพูดออกมาเป็นตัวหนังสือ พูดโดยไม่จำเป็นต้องพูดเรียกว่าพูดเพ้อเจ้อศีลด่างพร้อย นะ ไม่ใช่ต้องโกหกหลอกลวงด่าคนอะไรอย่างนี้ถึงจะผิดศีลนะ ศีลมันมีความประณีต แค่พูดเพ้อเจ้อก็ด่างพร้อยแล้วพูดส่อเสียดพูดยุให้เขาตีกัน นี่ก็ ด่างพร้อยแล้วนะผิดศีลแล้ว งั้นศีลจริงๆรักษายากโดยเฉพาะข้อ4นะรักษายากที่สุดเลยนะ มันพร้อมจะฟุ้งซ่านแล้วก็เพ้อเจ้อไป นี่เราค่อยๆดูนะสำรวจตัวเองนะ วันนี้เพ้อเจ้อแล้ว เล่นเน็ตแล้วเดี๋ยวนี้ หน้าจอมันบอกนะ อาทิตย์นี้คุณเล่นเพิ่มขึ้น 500% นะอะไรเงี้ยนะอาทิตย์นี้ลดลง 2% นะเวลาขึ้นขึ้นเยอะนะเวลาลงลงหน่อยๆอะไรเงี้ยนะ เนี่ยลองไปดูสิ เป็นเครื่องวัดนะว่าเราผลาญเวลาไปวันละเท่าไหร่นะอย่ามาอ้างนะว่าดูเน็ตเพื่อจะดู YouTube หลวงพ่อประโมทนะ อย่าอ้างเลยส่วนใหญ่ก็ดูเรื่องอื่นเลยทำไมหลวงพ่อรู้ ก็ทีมงานหลวงพ่อเขาบอกโอ้ยเนี่ยคนดู YouTube หลวงพ่อ1,000 คน โถมันดูเรื่อง ไอ้ยิง จ่าคลั่งอะไรมันดูเป็นแสนนะ แล้วมาบอกดู YouTube หลวงพ่ออะไรเงี้ย เชื่อยากนะ งั้นเราต้องมีวินัยในตัวเองนะแล้วเราจะรักษาศีลได้ดีตั้งใจให้เข้มแข็งให้เด็ดเดี่ยวถือศีลห้าไว้ให้ได้ ถ้าศีลขาดก็ตั้งใจรักษาเอาใหม่นะ ก็เห็นนะว่าถ้าศีลขาดเมื่อไหร่ใจฟุ้งซ่านเนี่ยเห็นโทษ รู้เลยถ้าศีลขาดแล้วใจจะฟุ้งซ่านใจจะไม่มีความสุขไปดูเอานะสำรวจว่าจริงหรือไม่จริง อย่างเราจะขโมยเขาเนี่ยใจเราฟุ้งซ่าน เราให้ทานใจเราไม่ฟุ้งซ่านใจเราเบิกบานใช่ไหมไม่เหมือนกัน งั้นเราสังเกตให้ดีถ้าเราผิดศีลเมื่อไหร่เราได้รับโทษทันทีนะไม่ต้องรอตกนรกหรอก ตกเดี๋ยวนี้เลย คือใจเราเศร้าหมอง แล้วก็ทุกวันแบ่งเวลาทำในรูปแบบนะทำในรูปแบบว่าทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วจิตหนีไปแล้วรู้จิตหนีแล้วรู้ทำกรรมฐานแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองแล้วเราจะได้จิตที่ตั้งมั่น เมื่อเราได้จิตที่ตั้งมั่นคือจิตที่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วต่อไปก็เดินปัญญา ดูกายอย่างที่กายเป็น นะรู้สึกกายอย่างที่กายเป็นรู้สึกใจอย่างที่ใจเป็น คอยรู้สึกอย่างนี้เรื่อยๆ ถึงวันหนึ่งจะรู้ความจริงของกายของใจความจริงเบื้องต้นก็คือ กายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวเราหรอก มันเป็นแค่ขันธ์ห้าเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุ เป็นธาตุของโลกไม่ใช่ของเรา อย่างจิตก็จะเป็นตัววิญญาณธาตุ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราร่างกายก็เป็นธาตุดินน้ำไฟลมนะ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูจะเห็นว่าตัวเราไม่มีตัวนี้ภูมิธรรมของพระโสดาบันนะ เราก็ภาวนาดูกายดูใจของเราต่อไปพอจิตฟุ้งซ่านกลับมาอยู่กับกรรมฐาน ใจก็สงบมีเรี่ยวมีแรงกลับไปเดินปัญญาดูกายดูใจต่อ เนี่ยสลับกันอย่างนี้นะ ศีลด่างพร้อยตั้งใจรักษาใหม่สมาธิมันก็จะดีขึ้น นะก็จะสงบง่ายจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวง่าย นะจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วดูกายทำงานดูใจทำงานไป นะดูมากเข้ามากเข้ามากเข้านะสุดท้ายมันจะเริ่มเห็นความจริง ที่สูงขึ้นไป เบื้องต้นเราเห็นแล้วว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวเรา นะธรรมะปัญญาขั้นกลางเนี่ยเราจะรู้ว่า กายนี้นอกจากไม่ใช่ตัวเราแล้วมันยังเป็นตัวทุกข์จะเห็นอย่างนี้นะกายเป็นตัวทุกข์ พอมันเห็นว่ากายคือตัวทุกข์มันจะปล่อยวางกาย คราวนี้จะแก่จะเจ็บจะตายนะ เป็นกายมันแก่กายมันเจ็บกายมันตายตัวทุกข์มันแก่ตัวทุกข์มันเจ็บตัวทุกข์มันตายเราจะไม่เดือดร้อนเลยใจจะไม่กระเพื่อมหวั่นไหวเลยนะ นี่เป็นภูมิธรรมที่พระอนาคามีจะเข้าไปได้ นี่เราภาวนาขั้นต่อไปเนี่ยมันจะรวมลงที่จิตที่เดียวเลยนะขั้นแตกหักเนี่ยมันจะแตกหักลงที่จิต งั้นที่หลวงปู่ดูลบอกจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคเนี่ยท่านพูดแบบออมๆไว้นะ ถ้าพูดเต็มยศก็คือจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นอรหัตตมรรค เห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเห็นอะไรเห็นว่าจริงๆแล้วจิตนี่คือตัวทุกข์ พอเห็นจิตเป็นตัวทุกข์จิตจะปล่อยวางจิตนะ แล้วคราวนี้ไม่มีอะไรที่จะยึดถือต่อไปละ ที่สุดแห่งทุกข์ก็อยู่ตรงนี้เอง นี่หลวงพ่อเล่าให้พวกเราฟังนะเผื่ออีก20 ปีข้างหน้าพวกเราจะภาวนามาถึงตรงนี้ นะแต่ถ้าเราเล่นเน็ตเยอะไม่ไปหรอกนะ ระวังไปอบายนะฟุ้งซ่าน กิเลสที่ยังไม่เกิดก็เกิดกิเลสที่เกิดแล้วก็แรงขึ้นกุศลที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดนะกุศลที่เกิดแล้วก็หายไปเนี่ยถ้าเราหลงโลกจิตใจเราก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่หลงโลกนะเราคอยรู้สึกกายรู้สึกใจนะ กิเลสที่มีอยู่ก็จะถูกละไปมันละเองสติเกิดเมื่อไหร่กิเลสดับเมื่อนั้นนะ กิเลสใหม่จะเกิดไม่ได้ในขณะที่เรามีสติ นะในทันทีที่มีสติเนี่ยกุศลเกิดขึ้นแล้วนะเพราะตัวสติคือตัวกุศล แล้วก็สติจะเกิดถี่ขึ้นถี่ขึ้นถ้าเราฝึกเรื่อยๆนะกุศลก็จะเจริญขึ้นพอกุศลเจริญขึ้นเนี่ยนะศีลสมาธิปัญญาจะสมบูรณ์ นะ ศีลมันก็เกื้อกูลให้เกิดสมาธิสมาธิเกื้อกูลต่อการเจริญปัญญาสมาธิคือสภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว นะก็จะเจริญปัญญาได้เห็นความจริงของกายของใจได้นะ พอศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์แล้ววิมุตติจะเกิดขึ้น วิมุตติความหลุดพ้นเกิดอริยมรรคอริยผลขึ้น เกิด4 ครั้ง อริยมรรค4 ครั้งอริยผล4 ครั้งไม่มีครั้งที่5นะ เป็นงานที่ทำแล้วจบ ไม่เหมือนงานทางโลกนะทำเท่าไหร่ก็ไม่จบหรอกวันนี้กวาดบ้านพรุ่งนี้ก็กวาดบ้านมะรืนก็กวาดบ้านนะไม่มีวันจบหรอก นะแต่งานในทางธรรมมีที่สิ้นสุดนะ เพราะฉะนั้นเราภาคเพียรอดทนไป